เทียม โอ้ น้องสาวคน ใบบัวมาให้เนาะ อา น้องของพัว
เออ ก็ตกตำแจว
ตำ
ผมเละเรื่องต่ำ
ฮะ
บาจันนะนะหว่าสวน เพิ่นเป็นซื้อใหม่นะมันก็หนาวตลอดนะ
ช่วย มันชื่ออะไร
เป็นซื้อซะอ้วนสวนหนาวเด้
สาวอ้วนส่วนนาว
เลยมันก็หนาวตลอดละ
โอ้ มันคือตั้งชื่อใช่นั่นน่ะนะ
เลยมันช่วงนั้นมันหนาวเด้
เออสาวอ้วนส่วนนาว
เลย
แอ๊บสบายดีป้าลุงเนกละ เอาไว้ไว้ไว้ เอ้าไปกินขนมดอกแบบนี้
เออ อืม
ธรรมดา กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุๆทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยโดย คนเนาะพอพอพ่อในมื้อนี้กับพน พายติบของติบข้าวมาแต่ทางไหนเด้นี่ โอ้ ปวดสีดำหงบ่อยนะ โอ้มาทันเวลาพอดีเอาสีดำหงคนละ โอ้ย คือมันลมแท้ อ๋อออด สบายดีบ่ล่ะ โอ้สิบ่จอกอะนะยังคือแข่งลายแท้บ่ได้ของเรียนบ่ อ่า โอ้ เอาสิตำมาหุ่งเราอะ โอ้ย ตำมาหุ่ง ตอนที่เขาว่าใช้ฉันกินอะไรอ้วน
มันเฮือนยา
โอ
มาใส่ข้าว
้ ไม่ใช่ข้าว
เลย
ผมมีติบข้าว ติบข้าวที่เคยใช้เลยค่ะ
กะมีอยู่มัน
มันบ่นั่นบ่
เปลี่ยนเลย
โอ้อ้าวฉัน ซื้อมาให้วันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าแสนหนึ่งคนอาจจะเป็นรุ่นให้หกสิบพัน เนาะติบข้าวไหม้แล้วก็ปลาทูทอดแซ่บแล้วปลาทูห่านนี่อ้วนเลย เคยให้แหละ มากิน เนาะ ลอกมาหง อ๋อตำมีส้มบ่
นี่
เอาบ่
ซื้อมะนาวจะซื้อมาให้กับยังอยู่
เออ
ไปซื้อตำ
บ่มีแนวลอกหงที่มีแต่ใช้มีดด้วยบ่ ตายถึงมือแท้เนาะ บ่อัน เป็นมัดยังบ่เศร้าบ่อัน
เป็นบ้านหนาวแล้วก็เป็น
อากาศมันเย็นเนาะ พื้นก็สิเบิดดะพื้นก็ เบิดนี่ก็สิไปหาทางใด คุณและเราว่าป้าอ้อยผู้ชวนอ้อยเขานั่นผู้
ไม่อยากมีเดี๋ยวได้
ชวนอ้อยหัวเพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากให้เอาได้เนาะหัวเนาะ
เลย
อืม หัวเพิ่นยังบ่ได้นั่นน่ะเพิ่นก็ห่วงเอาอะไรเพิ่นฮอดไม้เฮาเพิ่นได้เฮาเอา
เลย กินแล้วก็ทำงาน
กินข้าวเที่ยงบ่นี่นะ
เลย
อ่าผลทางอาเอายังสมานะใบยัง
พกบัว
ใบบัว มาใส่ยังใบบัว
มักคุยแต่มาหุง
มาคุยตังมุง
เลย
<laughs> เพิ่นก็เข้ากันอยู่บ่
เออมันเตือกับพักแป้นเคยกินอยู่บ่พักแป้น
เฮ้อมีแต่ใบพักอันพักเทียมน่ะเคยกินอยู่ใบมันน่ะ อ่า ใบพักเทียม โอ้ น้องสาวเพิ่น ใบบัวมาให้เนาะ อา น้องของปัว
เออ ก็ตกตำเจียว ถึงผู้เล็กถึงต่ำไป
ตำ
เออ
อืม ตามมีเทิงคุณบ่
เลย
กินสมกินซอยตอนเที่ยง ข้าวกินน้ำตามมีร่มบัวไว้แล้วเนาะ
อืมเลยพูด
ป้าคือบ่ฮอดมาสองมือแล้วบัดมามัน หนาวสองมือนี่
หนาว
อืม ส้มตำปลาร้าครกหนึ่งดิ
เออ จะได้เป็นน้ำบาจันทะเล ปวดสะอ้วนสนหนาวก็หนาวตลอดนะ
ฮะ
บาจันน่ะนะหมาสุด เพิ่นเป็นสื่อใหม่นะมันก็หนาวตลอดนะ
สวด เป็นชื่อไหน
เป็นสื่อสะอ้วนส่วนหนาวเด้
สาวอ้วนส่วนนาว
เลยมันก็หนาวตลอดนะ
โอ้ มันคือตั้งชื่อใช่นั่นน่ะนะ
เลยมันช่วงนั้นมันหนาวเด้
เออสาวอ้วนส่วนนาว
เลย
แอปสบายดีป้าลุงเนกละ เอาไว้ไว้ไว้ เอ้าไปกินขนมดอกแบบนี้
เออ อืม
เอาธรรมดาใช่เอาแบบไหนธรรมดาไปเบิ่งชูดก่อน <laughs> เอาแบบไรวะเอาธรรมดาเด้อเอาแบบ เอาเพชร ห่วยเพื่อลูกหลานหน่อยได้เนาะแอมขึ้นบ้างล่ะ จะตก อืมแต่ว่าเฮือนเราบ่มีเฮือนครัวหรอกตำอยู่นี่เลย
อะไร
เอาแบบไรเอาแบบแซ่บแบบเผ็ด
เอาบ่
ตามข่อยบ่ เอาผู้กินได้
ยันว่ากิน ยันว่ากินเผ็ดบ่ได้
ไปแล้วมัน
เฮ้ย
กินชมม่วงมาได้บ่ไหวได้กินอีกนี่ เพื่อลูกหลานนะลูกหลานกินน้ำบ่ได้ได้อค่ะ
กินอยู่บ่หำต่อ ใส่ไป
อืมใส่ลายแซ่บได้ หน่อยแซ่บหน่อย โอ้โอ้ลองอ้วนได้เชื่องามได้ นอนนะบ่อ้วน นอนแล้ว อืม
ใส่บ่หำกระเทียมหำ คือบ่เห็นบ่แม่เอ้ย
เออเออแม่
แม่บักต้น
เทียม
กระเทียม
นั่นเออแม่
ใส่เป็นหนึ่งเฮ็ดลายได้เนาะ หนึ่งเฮ็ดเรื่อยโดดหนึ่งบันไดทุบปักเทียมใส่บาทนี่
จึงหมด
หนึ่ง
อ่า พกกาน้อยใช่มาตำศิลายก็เป็นเฮียนะ
เอาเป็นอัน
เขาจะเอาลูกเจ้าน้อง
น้องสาวหล่าเพิ่นมาแต่ตันอ้อย
โอ้เพิ่นเอาให้เอาผัวของน้องเลยค่ะ
เลย พวกน้องไปทำงานเก็บมะกะเพ
เก็บมากาแฟเลย
เลย
เก็บอยู่ภาคใต้เพิ่นบอก
แม่นแหละ เพิ่น
อยู่
บ่ได้โทรหากันบ่มีโทรศัพท์เพิ่นเอาไปเก็บมะกะเพ โอ้โหเก็บอยู่ไส
ไปตั้งแต่รนแล้ว
บ่ทันฮอดเดือน
เออ บ่ได้โทรหากันบ่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุย
เอ้าแบบเดียวกับพี่นางไหนนี่กันเนาะ
เออ บ่มีโทรศัพท์
สร้างว่าแท้ อยู่ทางนี้มีแต่แบบนี้เนาะผัวเมียหะไปห่างกัน
ไปห่างกันย้อนความทุกข์ยากนั่นแหละ
อืม
อยู่นำกันก็บ่มีกิน
ต้องบ่ห่างกันเนาะ
เลย
ผัวคนในบ้านเดียวนี่บ่
บ่บ้านนาเอื้อง
มันนะ
ใกล้กันนี่แหละนี่ความเป็น
อืม ผู้แต่ว่าไปเก็บกาแฟแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส
เลย
แถวปากซองพุ่นน่ะเนาะ
บ่เพิ่นมาไปพังนะผู้ใด
ไปไทยผู้
เลย
เอ้า โอ้ อ้วนขึ้นก่อน อืม อืมอ่ะ อ้วนขึ้น ตำ
ขูดเอาบ่ เออขูดเอา
ไปขึ้นอยู่เทิงมะนาวเนาะ ตำหง ปลาทูจะได้มาจัดการนะอ้วนเลย เอาบ่ ซื้อปลาทูทอดมาฝากเพิ่นกับติ๊บข้าว กินไปดีนะกินกับตำหงเลย เออ ชูชีวิต อ่ะอ่ะติดขอลองเด้อติดขอใหม่เด้อ
เลยไม่
มาดิไม่น้อยก็แสนหนึ่งคนว่าเด้อคนรุดให้
ใช่ว่าหันค่ะหัน คุณเห็นเพลงเนาะ น้องเห็นบ่
บ่อยู่หันค่าทั่วไป ผ้าตรงที่แม่น้องอ้วน
ค่ะจะอยู่ตารางพูดนะ
ห้องหุงกินนี่บ่ อ่ะลงไปเอามาให้ก่อนเด้อ
เห็นก็บ่มีนะ
เฮินก็มี โอ้ผ้าอยู่พี่ เนาะ ไอโตมีโตละ อันนั้นก็เบิ่งดูค่ะในขูดหูอะขูดไล่อยู่อ้วน
เลยไปพัดพร้อม
เอออันน้องอ่ะ
ตกใจ
เออ อ่าให้น้องกินน้ำแนวกละ ไฟมันก็เข้าอยู่บ่นี่ ไฟโซลาร์เซลล์นี่ สร้างกูบลมแท้นี่ช่วงมื้อนี่ วานนี่ก็บ่ได้มาเนาะ
เมื่อวานนี่บ่เห็นมาออกไปทางไหน
มีใครยัง สุ่มพัก เอ้า ไปกระต้าไว้นะบอกสุ่มพักอะ เออขายสุ่มพักเด้อสุ่มพักเด้อบ่จอดเนาะ โอ้ยจะได้กินแบบนี้ ให้พ่อข้าสะดอกน้องวัด เออชื่อเห็นนะบักหล่าเพิ่นอยู่นั่นได้กินให้อยากกินนั่นได้กินแล้ว อ๋ออีตุ่นรอเลย อ่า ให้กินชมพักมื้อน่ะ ได้ยินแต่ว่าชมพักเด้อบัดอยู่ ง่วงว่านี่บ่ไปเลย อ้วนเอิ้นก็บ่ทันนั่นเนาะอ้วน อืม น้ำก๊อกเด้อบ่นี่ อืม
เจ็บขา อันนี้ยังเป็นไหม
อ๋อมาหง พอดีแต่แพง แข็งคักเลยอ้วนเลย
บ่ออน
แต่ว่าราคาเอ้ยว่าคักอยู่
นะคะ
นะมันเขียนราคาไว้
แต่งามอยู่
ขนมมากเลยคุณ
แต่ในบ้านเพิ่นขายแพงบ่
เดี๋ยวหาสิบพัน
หาสิพันบ่
เลย
แน่
เอาน้ำมันเหรอ
กูชี้อะไรหาจะซื้อหรอกค่ะ <laughs> กี่ว่าในบ้านบ่มีขาย
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวตัวใหม่
อย่าดื้อนะลูกเด้อ
อืม
พากันนั่งเด้อลูกนั่งเด้อแอมเอ๊ะเสียมันนะ
อ๋อหง อื อืมคนมีเฮือนครัวเนาะเวลาจะกินนะหอบพุ่นหอบพี่ นี่เพิ่นเอิ้นว่าเฮือนครัว ใหญ่ที่ เคลื่อนที่
น้ำตาลมีบ่
น้ำตาลหมดแล้ว
นั่น
หมดแล้วอ่ะที่เคยซื้อมานะ
ที่บ่แซ่บเลยเนาะ
เฮ้ยหวานที่ได้ลูกไปกินหวานมั้ง
โอ้หรือว่ากินอันนั่นนะคือว่าไว้แท้
ว่าไปก็ได้หมอเหแต่ก็บอกว่าสบาย
โอ้
ใส่น้ำมันนั่นได้ละน้ำอ้อยอ่ะ ตัวอีไม่เท่าเอามาแต่ปลาอ้อย
ไปกันนะ
หมดมาน้ำตาลหมดแล้วนะ
ยังบ่หำ
น้ำอ้อย
ใส่น้ำอ้อยให้แหละ
ปาดใส่เห็นว่าน้ำตาลสดอยู่ไทยเพิ่นก็ยังใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ
แทนน้ำตาล
น้องเคยไปเรียกไทยบ่ เคยไปไทยบ่
เคยอยู่แต่ก่อนนะแต่เป็นผู้สาวนะ
เออไปอยู่จักปี
<laughs> ไปตั้งแต่สิบสิบสองสิบสามปี
สิบสองสิบสามกลับมาเลยค่ะ
กลับมาสิบหกสิบเจ็ด
เออ อ้วนเคยไปไทยบ่
ไปเห็ดยา
ฮะ
ไปเห็ดยาก่อน
ไปเฮ็ดยาห่วยยายังเคยบ่ดี
ยาใบ
<laughs> ยาสูบบุหรี่นะ
ยาสูบ
โอ้ บ่จบเลยตำรวจมาจับเลยเนาะ
<laughs> เคยไปแค่เดียวป่ายาก็เคยไป
อ๋อ อยู่ไทยมีบ่
มีแบบ
นี่ แถวอีสาน
จาน
แถวบ้านแพง
อืม เอื้อยนั่นบ่แม่นเว้าได้เอ้ยพออยู่พอกินได้คุมื้อนี่ก็ ย้อนไปไทย
เอ็มเอ็มยาเอ็มเอ็ม
ไปเฮ็ดอยู่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหั่นตั้งแต่อายุสิบสามปี
เรื่องนี้ เอ็ม
พอด
เรื่องอะไร
ีเจ็ดปีแล้วกลับมาบ้านเทื่อนึง กลับมาบ้านน่ะลงลงทางบ้านนะ
แมน
เพราะว่ามันแบบมาน่ะแต่ตอนเฮาไปนี่แบบนึงบัดมาน่ะมันไปอีกคือเฮานั่งรถมาน่ะคือแบบคือบ่แม่นทางเข้าบ้านเฮา บัดนี้ เข้าเข้าเฮือนเฮาคือบ่แม่นช่อยเข้าเฮือนเฮาเจ็ดปีนะ มันมันแบบแปลกๆแบบไรแบบนึงอะนะ
ยานะออนเอ็มเอ้ยออนเอ็มอย่าเกลือเอ็มลูกนะฮะ
อืม
เอ็มเอ้ย ดินเปื้อนนะลูก
อ๋อ
โอ้โอ้ยหันแตก
อ้าว ลมว่าอ้วนลมได้นะโอมคุมคุมได้นะ วันเจ็บอ่ะ
ป่า
น้องนะลูก
เจ็บแล้วบาดนี้ ลม
ไม่เอาเลยยาได้มันมันขาด
ลมฟองเลย อืม โอ้ ถือว่าธรรมดาได้ลมฟองยังมาหายมัน
หัวเสยป่ะ
ดือหัวเฉย
<laughs> อ่าหนาลีเนาะมึงหง
เขาซื้อในบ้าน
อืม
ชื่อบ่เลย
ซื้อในบ้าน
เมื่อเท่าไหร่
ยังเล็กสาวนะซื้อมาสักแก้ว
อ๋อ
ซื้อมาตำ ขอบคุณบะมีเพิ่นวะ
อืม ซื้อมาให้ทางน้องอ้วนตาม คักและตำคักคัก แต่ว่าเรื่องตำหงนี่มีเครื่องครบนี่ก็แซ่บ ใส่ปลาแดกกับปูลอยว้าวทู เนาะ
คือซื้อให้ลูกค้ากำนัน
พอเรื่องตำนี่กิน กินมะม่วงมากเมื่อกี้นี่
เรื่องมันกระสอบบ่
บอกม่วงไง
เออ
ซื้อมาในทาง
เอาไหนเอาไหนเอา
อืม
โอ้ขกกันน้อยๆเนาะ
ขั้นเอา
อืม
ขั้นจะกระตุกเนาะเอาทุกอย่างก่อน
อืม
ขัดจะกระโตกเลยดิ
ขกน้อย
ตำลายได้เขาไม่ได้มีคนอยู่อะได้ค่ะ
ไปแล้วบ่
ไปเบิดแล้ว แต่ชุมเจ้าตามชุมเจ้ากินนะเอ้ยก็กินมะม่วงเลย
ตำ สิตำแซ่บๆให้กินไปมันเลยนะ
อืม
แล้วบ้านทงอย่างแม่
คนนั้นน่ะไปเวียกคนใด อาหารลงมานี่คือบ่เห็นมีไผ เนาะอ่าน ลมแห้งหนาวนิดหน่อยก็เปลี่ยนได้ อืม เจ้าน่ะเป็นลูกหล่าบ่เจ้าน่ะ
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
ลูกหละยังบ่มีครอบครัว
อ๋อแต่ว่าไพ่จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เจ้าอั่นบ่อยู่ลำเพิ่นนี่
โดย อยู่น้ำเพิ่น
อืม
น้องลาแล้วก็ ยังผู้ชายวัยรุ่นสองคน อยู่น้ำแม่
อ๋อ ยังมีครอบมีครัวติ
เด้อ
เนี่ยส่วนหลายก็ ผู้มีครอบมีครัวเนี่ยเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ
อืม
เนาะ เอ้ยก็ออกเฮือนต่างอยู่เอ้ยก็ยังดูแลเพิ่นพ่อได้แม่อยู่
ยังบ่ได้ออก <laughs> ยังบ่มีเฮือน
อืม ยังบ่มีเฮือน
เด้อ
อยู่ลำเพิ่นได้ดีแหละจะหาเงินมาได้จังเก็บไว้ <laughs> อ้วนเนาะ พี่อ้วนคือกันนั่นนี่หาเงินมาได้เก็บไว้อยู่พาลูกอยู่นี่ก่อนเราอ่ะ อืมเมื่อไรบุญบ้าน
ยังบ่ฮู้
เพ่งบุญ
ยังบ่ เพลงผุนบ่
เด้อ
เพราะว่าสิบห้าคำหักครั้ง
อ๋อ สิบห้าคำกะเพลงผุนได้สิบห้าคำ
แม่น
อืม วันนี้มามีข่าวดียังเพิ่มเติมอยู่บ่เฮ้ย
บ่มี
ยังบ่มีบ่ <laughs> อยากมีอยู่บ่
อยากมี
<laughs>
อยากฮู้จ้ะ
อยากฮู้
ฮะ
อยากฮู้
อยากคู่อยู่
เลย
ยังบ่มีก็บ่ได้บอกเลยเนาะ <laughs>
อืม
เอ้ยใจเย็นๆเนาะ
พอบ่
อืม
เนาะไว้เขาตำอืม
อยากมีอยู่น้องอ้วนวะ อยากรอฟังข่าวดีอยู่แล้ววะ นะถ้ามีก็สิได้ ถ้ามีก็จังว่ากันเนาะ
เออถ้าใส่ถุงปลาร้าปลาลี่มัน
เออเขาต้องตำเนี่ยนะเครื่องปรุงมัน
ต้องเขย่าเนาะ
มันเขย่าก่อนก้นมันดิ ปลาแดกปรุง ปลาแดกกับปูลอย อืม
ใช้บ่วง
บ่วงแล้วแน่อยู่ตารางเนาะ
อืม บวงก็อยู่ตารางบาทนี่ เสร็จเพื่อจะได้กินเที่ยวลงเที่ยวขึ้นอยู่นี่แหละ
แต่หลายแซ่บหลายใช่หน่อยแซ่บหลาย
อะไรแซ่บลายหน่อยแซ่บหน่อย อ่ะเนาะ เพื่อจะได้กินตำหุ่งกะ
ไปบ่เลยเนาะ หาตามมาคงสิกินได้อวะ
โนโมโต
เออมาตัวกันได้สิ ตัวกันให้ตามแหละบาทนี่ โอ้เพราะว่าถ้วยบวงล่างแล้วก็ใส่ถุงยางมาอยู่รุมพี่ อย่าลืมมาถ้วยอีกเด้ออาจจะว่าหาถ้วยมาพี่อีก
จะยอกเดี๋ยวนะลูกหลานเห็นหรอก
อืม เขาอ้อนน่ะน้องเดียนเป็นยุดบ่บ่นี่คือบ่เห็นน้องเขาเรียน
ผักบ่หำ แม่ครูไปใส่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนี่แหละ
เพิ่นไปร่วมบอกล่ะ ครูน่ะ
โรงเรียนว่า
โอ้โหมังนาวเด้
น้องก็ยังแม่ค่ะของสอง
เป็นได้ไฟโซลาร์เซลล์
ทุ่งดิ
หง
เลย
เนี่ยมันก็ขึ้นมันหงเองได้บ่บัดนี้
เลย
อ่า ไปเอา
ยังลูกกินถุงบ่
ลูกก็บ่ได้แตกตื่นบ่ลูกอ่ะ
บ่
จากที่ว่าจะอยู่มืดอะมาอยู่มันอยู่สว่าง
ก็ เขาก็เจ็ดเป็นมองเขาได้จังเลยนอน
อ่า
แบบมันแจ้งเนาะเขาก็ได้ดิน
แม่น
นี่นะอ้อมอ้อม
เมื่อกี้มืดอะอยู่ไผอยู่มันนะติ
อยู่ซื่อนะลูกอยู่ซื่อนะ
อืมนั่นเนาะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
กินหอมห่วยห่วยเลยบาดนี้ มาเป็นช่วงนะลมกะ
ได้
ลมแห้งสองมือนั่น
อืมก็เครื่องอาบน้ำอาบในแล้ว ใส่คักแล้วบ่อ้วนน้ำก๊อก
ใช่ค่ะ
เออ ได้ปลูกอย่างไรได้นานพักนะ
ผักบ้งผักกาดผักหอมหาก็ได้หากนาน
เราจะได้หานาน
เลยเห็ดหัวน้ำแหน่
เออได้เอาได้หัวกันเนาะ
แล้วแต่ว่ายังบ่ขักแล้วยังสิหาไม้มาแซมที่ที่
งวยยังเต้นขวมได้อยู่ทำนี่ อืมแหละค่อยให้ค่อยไปเฮาทำเฮาแม่นอ่อนแหละ เฮ็ดได้ทำนี่นึกว่าโอเคได้นี่ อยากลูกอีก
เมื่อวานนี่ปลาไหม้เมื่อวาน
อืม
แล้วด้านนี้ดิ
วันนี้ไผมาหาว่าวานนี่
บ่ไฟกับบ่มา
อ๋อ คน ยายเราไปลมทำลมเยี่ยเรากิวเข้าตา
อืม
<laughs> โอ้เนาะเบิ่งสีสัน ตื่นน้ำลายเลยตอนนี้ แต่กินแต่สมลายกับบัวไวแถบนี่หาของเนี้ยหาอันของน้ำก็ยังยากซับ
น้ำลายไหล
เพื่อนเจ้าได้เห็นน้องมีของน้ำบ่
บ่มี
ปลาปลากัน
แต่เขาป้าคือกัน
เลย
เอ่อ
ใส่โยโย่
อืมโต รนใส่เลยคกน้อย
เดี๋ยวก็นอนเอ้ยไม่ใช่แบบนี้
จริงกับซ้ำมีเนาะไอ้เขาร่นใส่กับซ้ำอย่างนั้นนะ
อืม ไม่ใช่ว่าน้ำ
หอมตรวจเลย
ชิมมึงก่อน ยามันเค็มไปได้
โอเคออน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  พากันนั่งอยู่แล้วลูก
หยอกกันในธรรมชาติของมันน้อยเนาะ
อืมเหี่ยแล้ว
อืม เฮียน้ำมุดได้จะขึ้นที่นอนเจ้าค่ะ
หมดแล้วอะไร
ถ้าจะนอนที่นอนนั่นไม่นะ
แม่ เพื่อนไม่ได้นอนแล้วยังเหี่ยว
เออ
โอ้ยโย
เขาเนื้อเขาหนังแล้ว
กินแล้วลูก
รสชาติจะเป็นจังไรบาดนี้กินผ่านแล้ว แต่ยังถามว่าน่ะเบิ่งรสชาติบาดนี้ สิแซ่บสินัว
ชิมดู
อ่านักอ้วน
อะไรกับมึง
จางไม่เค็ม
จางเนาะ
จ้า
ใส่
ใส่น้ำตาลเนาะ
น้ำเปล่า
ใส่เลย
อืม ใส่วันนี้เข้มวันนี้ <laughs> โอ้
อืม
มีผักกะหล่ำซอยบ่ได้บ่ผักกะหล่ำ
หมดแล้ว
อ
กินืใส่หมี่ได้ต้มหมี่
ม ต้มจะมี
เลย
มันแหละต้ม
บ่ได้กินแบบว่าต้มแล้วก็มาลูกน้ำมาพาน
บ่
เลย ไม่ได้ต้มใช่แล้วลูกจะเห็นแบบนั้น
เออบ่ได้เข้าตลาดเนาะเข้าตลาดซื้อผักพวกหยังมาไว้กินพอเด็กน้อยกินผักกินหญ้าเนี่ยกินนี่มันมีประโยชน์ได้
ชิมหมด
อืม
กินข้าวเออกินปลา มามาไปให้
ได้ อ่าอ่าสันเนาะให้เจ้ากินเด้อเอ้ยกินตำทุนนั่นนะกินมะม่วงมาได้กินนี่
จะมากินบ่
โอ้ยยังแน่นท้องอยู่นี่
แซ่บได้
กินน้ำกันก้อนซิมมังกรจะทำจากใดลง
ชิมมึงก่อน
ลงซิมตารางกูแหละมีขวด
ปัดโท กินรสเทิงผีบ่ได้กินอยู่เทิงโมบายเราชิมเจ้ากินอยู่เทิงอันกินอยู่ดุมนะ ขอขี้พุ่น อืม มันพะโดนผ่านอยู่ดอกรสชาติแล้วนี่หอมกุ้ม เนาะ
ไปไป
กินไม่ค่าส่งตำได้อยู่
อืม อยู่ในข้าชมตามได้อยู่ <laughs> มีใบผักเทียมเนาะใบผักเทียมเนาะคุย
เลย บ่มี
อืม
มีแต่ใบผักบัว
แซ่บแล้วปลาทูทหารนี่เอ้ยกินเบิดสองโตมามันรดกิน
นัวแล้ว
นัวแล้ว อ่ะเนาะ
ใส่ให้แม่กระตุกแม่
ใส่กระโตกรถเนาะกินรถน้องเลยบ่ลงมาก็ยายอยู่ดุมกี่พุ่น
กินบ้างเหรอ
เอาเลยเอาเลยชุมเจ้ากินรถ
ยายนะอ้อนอ้อนอ้อน
ยายดูดินนะผ้านะ
ข้าวข้าว
ไปสันเนาะให้จำไปกินข้าวกินน้ำก่อนเลยเที่ยงมาเลยเนาะอ่ะสบายดีแล้วน้องเด้อเนาะ กินหอมอือน้ำลายอยู่แต่ว่าแน่นท้องตอนนี้ ยอมรับอยู่
พอดีมาไป
อ่า
โอ้เนื้อมากินตั้งหกเลยนะ
เอา
ไปบอกกันมากินไหม
ไปเนาะ
โอ้เฮ้
สำหรับคลิปนี้ก็ ทางน้องอ้วนกินข้าวกินน้ำก่อนพ่อพี่น้องเลยตำหุ่งห้วย เนาะ แม่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ อืม
เออเอามาดิครับ
โอ้ ทางบ้านต้องมีกินม่วง ไปเนาะ ก็สิรอถ่าเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเลย เรื่องเคสของน้องอ้วนสิมีหยังคืบหน้าเนาะมีหยังเพิ่มเติมกะตอนนี้หันกะทั้งสบุญ ยังบ่มีเพื่อนพี่น้องเลยมีแต่รอถ่าเบิ่งเนาะทางผู้รักผู้ใหญ่ถ้าว่าอยากสดซอยทางน้องอ้วนกลับมาเนาะ จังใดก็ติดต่อมาหาทางศูนย์บ้านนาได้เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลูก เอฟ ซี ที่หักแพงส่องสบุญบ้านนาตลอดมาตลอดไป ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะทุกคนเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสวัสดีแล้ว